สวัสดีจ้าวันนี้เราจะมาดูตารางการแข่งขันลาลีกาสเปนนะในส่วนของวันพรุ่งนี้เรียกว่ามีทั้งหมดที่น่าสนใจ 5 คู่เลยทีเดียวว้าวไม่ดูไม่ได้นะจ๊ะต้องเรียกว่าจัดกันเลยจัดกันเลย มีหวยล็อกไหม5คู่นี้1 2 3ไม่ใช่คู่เข้าไป4คู่นี้มีหวยล็อกมากถึง3คู่เลยทีเดียวถ้าใครดูช่องนี้ต้องบอกว่ามันมีในรูปแบบของการเฮ้ยหวยล็อกน่าสนใจก็เอาไปพิจารณากันได้นะจ๊ะเริ่มต้นกันก่อนเลยในส่วนของคู่แรกของเรานะจ๊ะวันพรุ่งนี้เวลา 19 นาฬิกาคิโรนาพบกับอันปัญญออันปัญญอนนะจ๊ะขออภัยอ่านชื่อทีมไม่เคยถูกสักทีคิโรนาพบกับอันปัญญอนนะจ๊ะเวลา 19 นาฬิกา ก็คู่นี้เรียกว่าน่าสนใจอีกแล้วเพราะว่าอันดับที่ 12 ของตารางคิโรนา เตะไปแล้ว 26 นัดมีทั้งหมด 31 คะแนนล่าสุดเพิ่งไปเสมอมาแล้วก็แพ้ 2 ชนะ 2 พบกับอันดับที่ 17 ของตารางนะจ๊ะอันปัญญอน เวลาเตะไปแล้ว26 นัดมีทั้งหมด 27 คะแนนเช่นเดียวกันล่าสุดแพ้มา 3 นัดรวดแล้วก็ชนะ 2 นัด ดูทรงแล้วคิโรน่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์และมีโอกาสที่จะชนะน่าจะแผงฤทธิ์ได้มากกว่าตรงนี้จริงหรือไม่ชัวร์หรือไม่เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์กันแต่อันนี้มันออกจะเขาเรียกอะไรนะวันนี้อันนี้ออกจะเป็นหวยล็อกซะมากกว่าลุงก็เลย อาจจะไม่ได้ดูแลหนักมาก <laughs> ไม่ได้วิเคราะห์หนักมากแนวโน้มของผู้ชนะนะคิโรน่ามีโอกาสชนะ 50% เสมอ 27% และ อันปัญญอนนะจ๊ะมีโอกาสชนะที่ 23% เท่านั้นเองคิโรน่าก็เรียกว่ามีภาษีดูดีกว่าเพราะอันดับเขาก็อยู่สูงกว่าอะไรอะไรก็ดูดีกว่า อีกคู่หนึ่งนะจ๊ะแอตแลนติกบิลบาโอนะจ๊ะพบกับเคตาเฟนะจ๊ะวันพรุ่งวันเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเวลา 21:15 น.ก็ลองมาดูกันได้นะจ๊ะ อันดับที่ 7 นะจ๊ะ แอตแลนติกบิลบาโอนะจ๊ะเตะไปแล้ว26นัดมีหมด36คะแนนล่าสุดเพิ่งไปชนะมาแล้วก็แพ้3เสมอ1อันดับที่พบกับอันดับที่13เคตาเฟ่นี่ร้านอาหารใช่ไหม เตะไปแล้ว26นัดเช่นกันมีทั้งหมด29คะแนนชนะ3เสมอ1แพ้1เรียกว่าสกอร์ของเคตาเฟ่5นัดหลังสุดถือว่าดีนะไม่ได้ขี้เหร่เลยดีกว่าอันดับที่7แอตแลนติกบิลบาโอด้วยซ้ำแต่ว่า อันนี้ก็เหมือนหวยล็อกเหมือนกันแอตแลนติกบิลบาโอมีโอกาสชนะมากถึง 60% เสมอ 25% และเคตาเฟมีโอกาสชนะแค่ 15% เท่านั้นเอง <coughs> แม่น่าสนใจนะอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ดีกว่าอันนี้เรามาวิเคราะห์กันเพราะว่าคู่นี้เรียกว่าไม่มั่นใจว่าใครจะชนะใครจะแพ้ ลาลิก้านะจ๊ะเวลา 23:30 น.นะจ๊ะคืนนี้แหละ คาดิสพบกับเซบีย่าก็เรามาดูกันได้คู่นี้อาจจะเป็นในส่วนของกลางตารางหน่อยคืออันดับที่14เซบีย่า เตะไปได้26นัดมีทั้งหมด28คะแนนเสมอ1ชนะ1และแพ้มา3นัดแล้วพบกับคาดิสซิตี้นะจ๊ะเตะอันดับที่15ของตารางเตะไปได้26นัดมีทั้งหมด28คะแนนเท่ากันอันดับที่14เลยล่าสุด3นัดรวดเสมอแล้วก็ชนะและแพ้นะ โอเคคู่นี้เรามาเจาะกันหน่อยเซบีย่ากับคาดิสจะเป็นยังไง ถือว่าน่าสนใจจริงๆนะจ๊ะ เพิ่งไปแพ้เคตาเฟ่มานะจ๊ะเซบีย่าแพ้เคตาเฟ่ 2-0 แพ้เฟเนบาซ่ามา 1-0 เซบีย่าชนะอเมเรียมา 2-1 แล้วก็ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเซบีย่าชนะเฟเนบาซ่ามา 2-0 แอตเลติโกมาดริดชนะเซบีย่ามาโหเซบีย่าโดนไป 6-1 ไม่น้อยเลยเซบีย่าแพ้โอซาซูน่ามาอีก3-2เซบีย่าแพ้ PSV มา 2-0 ก็ถือว่าแพ้เยอะนะต้องใช้คำว่าแพ้เยอะจริงๆ แพ้เยอะจริงๆนะ มาดูซิในส่วนของคาร์ดิจะเป็นยังไงดูซิเมื่อกี้นี้แพ้เยอะลองเราไปไหนดูซิเสมออเมเรียเสมอเคตาเฟเสมอเรอัลโซเซียดัสเสมอเรอัลโซเซียดัสได้มึง โอ้โหน่าลุ้นนะคู่นี้เอาจริงถ้าเสมอได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดา ก็ ชนะลาโยคาดิสชนะลาโย 1-0 แพ้บาซ่า 2-0 นะจ๊ะแล้วก็คาดิสชนะคิโรนา 2-0 แพ้แอตเลติกบิลบาโอ 4-1 แค่คาดิสชนะมายอก้า 2-0 ก็ถือทรงดูทรงแล้ว คือไม่ขี้เล่อะฉันว่าไม่ขี้เล่เสมอเรอัลโซเซียดาดได้นี่คือเทพนะคือเทพนะเรอัลโซเซียดาดอยู่อันดับ 4 ของตารางคิดดูดิไม่เทพจะให้พูดว่าอะไรอ่ะ ใช่ปะ อีกคู่หนึ่งนะจ๊ะลาลิก้าเนี่ยเอลเซ่พบกับบาซ่าแต่บาซ่าคืออันดับที่ 1 ของตาราง <laughs> เตะไปแล้ว 26 นัด มีหมด 68 คะแนน 5 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอไม่มีแพ้ 1 พบกับอันดับล่างสุดของตารางเอลเซ่อันดับ 20 ของตารางเตะไปแล้ว 26 นัดเช่นกันมี 13 คะแนน แพ้มาแพ้ 3 เสมอ 1 ชนะ 1 นะจ๊ะ คู่นี้เตะกันคืนวันเสาร์เวลา 2:00 นะจ๊ะตามไปดูได้นะเอลเซ่พบกับบาซ่าเดี๋ยวเรามาดูความสามารถสักนิดนึงนะกันนะ บาซ่าเรียกว่าความเก่งของเขาไม่เป็นรองใคร ชนะเรอัลมาดริดมาชนะแอตเลติโกบิลบาโอมา ชนะบาเลนเซียมาแล้วก็ไปแข่ง โกปาเด โปกาเดลเรมาก็ชนะเรอัลมาดริดมาอีก โอ้โหชนะมาเยอะเรียกว่าชนะมาเยอะจริงๆนะ ก็ คิดให้ดีคิดดูให้ดีนะอันนี้ให้ดูดีเดี๋ยวค่อยดูแนวโน้มอันดับที่ 20 เอลเซ่ว่าไงเก่งไม่เก่งแพ้เรอัลโซเซียดาดอ้าวเสมอบายาโดลิกมาแพ้ ชนะมาโยก้ามาเว้ยเก่งนี่ว่ะแพ้เรอัลเบติกอ่ะ แพ้อันปัญญอนมาแพ้เรอัลมาดริด ก็แพ้เยอะเน้นแพ้เยอะนั่นแหละเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะชัดเจนว่า บาร์ซ่ามีโอกาสชนะมากถึง 72% เลยทีเดียวเสมอ 18% แล้วเอลเซ่มีโอกาสชนะแค่ 10% เท่านั้นเองคู่นี้ฉันว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนนะอีก 2-3 คู่ที่ผ่านมายังไม่ชัดเจนขนาดนี้แต่คู่นี้ชัดเจน มากๆเลยก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า